สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาดูว่าแต่ละส่วนของโปรแกรมทำงานอะไรกันบ้าง เริ่มจากบรรทัดที่ 11 นี้เลย ก็คือ include stdio.h นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆมันก็คือ standard input output header file ในตรงนี้มันจะทำการประกาศ printf ออกมา เราถึงสามารถใช้ printf ตรงนี้ได้ ถ้าสมมติว่าผมจะลองรันดูนะครับ เราก็จะได้ hello ออกมาโดยไม่ต้องสงสัยไอตัว backslash n เนี่ยก็คือการขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าสมมติว่าผมจะมี 1 2 3 ต่อท้าย ดังนั้น 1 2 3 มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็จะ print นะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ก่อน แล้วก็ print นะครับ เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าถ้าผมไม่มีbackslash n เราก็จะได้ hello world 1 2 3 ต่อกันไปเลย โอเคครับ คราวนี้เรามาดูว่า printf มันอยู่ใน stdio.h จริงหรือเปล่า ในส่วนของ outline ตรงทางด้านขวามือคุณสามารถ double click เข้าไปได้นะครับ หรือว่าคุณกด control ค้างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ header file ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะกด control F แล้วก็หาคำว่า printf นะครับ ผมจะลองกดเข้าไปดู กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งตรงนี้เป็น f printf กดไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ printf ตรงนี้บอกว่ามันจะรับค่า pointer ของ character pointer คืออะไร เราจะไปคุยกันในวิดีโอถัดไปนะครับ โอเคครับ แล้วในส่วนของตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ มันรับ argument มาตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้เราถึงสามารถผ่านตรงนี้ได้ ถ้าสมมุติว่าผมเรียกใช้ printf โดยที่ผมไม่ include เข้ามา มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะต้อง error ใช่ไหมครับ คุณจะเห็นว่า outline ตรงนี้ standard input output h หายไปแล้วถ้าผมจะลองรันดู save run นะครับ มันรันได้นะครับ ผมไม่เข้าใจว่า Eclipse เขาเรียก make ในส่วนของตรง debug ตรงนี้นะครับ make ตรงนี้มันอาจจะทำการเรียกไฟล์ที่จำเป็นเข้ามาก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาสร้าง make ไฟล์นี้ยังไง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในคอนเซปต์แล้วเนี่ย เรียกใช้ printf เนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้เอาไฟล์ที่ printf มัน define ออกมา ซึ่งก็อยู่ในส่วนของ stdio.h นะครับ มันก็จะขึ้น error ขึ้นมา เราไปดูกันว่าจริงเปล่า ผมจะเก็บ path ของไฟล์ตรงนี้ออกมา แล้วผมกดปุ่ม Windows XA นะครับ run admin command แล้วผมก็จะเข้าไปที่ในส่วนของ source file ตรงนั้นนะครับ dir ดูเราก็จะได้ผมจะ delete a.exe ก่อนนะครับ dir ดูอีกทีหนึ่งเราก็จะมีไฟล์ของ a.exe แล้ว ผมจะทำการ compile ไฟล์ตรงนี้โปรแกรม GC ผมก็ใช้ GCC นะครับ ใช้ส่วนของ compiler GCC ตรงนี้ first.c ผม enter เข้าไปนะครับ ผมไม่สามารถ compile ได้ มันบอกว่า เนี่ยครับ printf มันบอกว่า warning incompatible implicit declaration of built-in function printf นะครับ หมายความว่าเราทำการเลือกใช้ printf แบบ implicit แล้วเราไม่ได้ทำการ declare มัน มันถึงขึ้น error ไงนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะทำการ include ตรงนี้เข้ามานะครับ save ไฟล์เข้าไป แล้วก็ลอง compile ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะผ่าน dir ดูอีกทีผมก็จะได้ a.out ถ้าผมรันตรงนี้ผมก็จะได้ hello world 1 2 3 แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ